นวัตกรรม Virtual Bank สมบูรณ์แบบ เบื่อไหมในวันที่เร่งด่วน ตอนที่คุณไปทำธุรกรรมที่ธนาคาร อีกหนึ่งทางเลือกของคุณ บัตรประชาชน บัตร ATM Net ไอ ดี และ Password ของ KTBnetbank ใหม่ ตู้ VTM เป็นที่แรกในประเทศไทยที่สามารถเปิดบัญชีและทำบัตร ATM ได้ เมื่อเริ่มใช้งาน คุณจะรู้สึกเหมือนมีพนักงานที่คอยดูแลคุณอยู่ในเครื่อง VTM โดยมีความปลอดภัยเช่นเดียวกับการทำธุรกรรมที่สาขาของธนาคาร เลือกเมนู สอดบัตรประชาชนและดึงบัตรออก สแกนบัตรประชาชน ยกหูโทรศัพท์ ทำตามคำแนะนำของพนักงาน สามารถทำบัตร ATM พร้อมเปิดบัญชีได้ กำหนดรหัสบัตร ATM ตรวจสอบและยืนยันการทำรายการ สามารถรับบัตร ATM และนำไปใช้งานได้ทันที รับใบบันทึกรายการเพื่อเป็นหลักฐานในการเปิดบัญชีของคุณ การทำธุรกรรมของคุณจะเป็นเรื่องง่าย สะดวก รวดเร็ว และปลอดภัยด้วยเครื่อง VTM นอกจากนี้คุณยังสามารถพบกับบริการอื่น ๆ ได้อีกมากมาย